วันนี้ผมก็จะมาติดธงชาติหน้าบ้านกันนะครับ ผมก็จะใช้เศษเหล็กที่ผมมีอยู่นะครับทำเป็นตัวแป้นครับสำหรับเหล็กที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็จะมีเหล็กข้ออ้อย แล้วก็จะมีเหล็กแป๊บขนาด หนึ่ง นิ้วครับ แล้วก็จะมีเหล็กเพจขนาด หนึ่ง นิ้วเหมือนกันครับ ก่อนอื่นผมก็จะตัดทั้งสองฝั่งนะครับผมให้ได้ฉะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเหล็กที่แบบว่าผมใช้ในงานอื่นๆ แล้วรื้อมา ก็หวังจะเก็บไว้เป็นงาน DIY ครับ หลังจากที่ผมตัดได้ฉากทั้งสองฝั่งแล้วก็จะปรับตัวองศานะครับผมให้ได้ประมาณ สามสิบห้า องศาครับ แล้วก็ทำการล็อกครับ จากที่พี่ๆเราสังเกตนะครับผมสำหรับใบตัดเนี่ยผมใช้เป็นใบตัดเพชรของทางบอสครับ ตัวใบตัดตัวนี้นะครับผมจะทนฝ่าใบตัดปกติประมาณถึง สามสิบ เท่าครับผม เวลาที่ผมใช้ในงานหนักๆนะครับผมก็ไม่ต้องกลัวใบแตกหักด้วยครับ เพราะว่าใบตัดทนมาก ต่อมานะครับผมก็ทำการตัดเหล็กแผ่นนะครับผมจำนวน สาม ชิ้นครับ เพราะว่าตัวโครงสร้างตัวนี้ผมจะทำทั้งหมด สาม อันครับ ก็จะติดหน้าบ้านผม หนึ่ง อัน แล้วก็จะทำให้ลูกค้า สอง อันครับ นี่ก็ทำการเจาะรูนะครับผมเพื่อที่จะเอาไว้ทำการเจาะน็อตเลือร้อยผ่านนะครับผม ก็จะเจาะในลักษณะแบบนี้เลย อ่า ก็จะไล่เจาะไปเลยครับ อ่า พอเราเดี๋ยวเราเจาะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการ เอ่อ วางตัวแป๊บนะครับ ที่ผมตัดฉลับ สามสิบห้า องศาเมื่อตะกี้นี้ครับผม ก็จะวางในลักษณะแบบนี้เลย ก่อนที่ผมจะวางผมก็จะขีดเส้นก่อนนะครับ จากลองพี่ๆลองสังเกตดูนะครับ สำหรับลักษณะการเชื่อมนะครับ ผมก็จะไม่เชื่อมจนเต็มนะครับ เพราะว่าไงตัวโครงสร้างตัวนี้ครับ มันจะวางในกลางแจ้งครับ บางทีเดี๋ยวน้ำเข้าไปขันก็จะเกิดสนิมอะไรเงี้ยครับผมก็เลยไม่เชื่อมเต็มครับ ปล่อยให้น้ำระบายออกบ้างนะครับผม อ่า ก็จะไล่เชื่อมไปเลยแบบนี้ครับผม สำหรับลักษณะงานที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นการเสริมความแข็งแรงครับ ก็จะใช้เป็นเหล็กข้ออ้อยที่เหลือๆในงานต่างๆครับผมมาทำการเชื่อมประกอบแบบนี้ครับ ต่อมาผมก็จะนำเหล็กข้ออ้อยนะครับผมมาทำการเชื่อมแท็กไว้ก่อนนะครับผมก็จะหาตำแหน่งให้ดีแล้วก็ทำการเชื่อมแต้มไว้ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกหนึ่งครั้งครับผม อ่า ก็จะไล่ทำทั้งหมด สาม อันครับ อ่า งานนี้ครับผมก็เป็นงาน เอ่อ ขาวางเสาธงนะครับ ผมก็เรียกเป็นขาวางเสาธงดีกว่า สำหรับชิ้นงานที่ผมเชื่อมแท็กเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะได้ทั้งหมด สาม อันแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการเชื่อมเก็บนะครับผม ผมก็จะไล่เชื่อมทางด้านข้างแบบนี้ก่อนเลยนะครับ ผมก็จะไล่เชื่อมทั้งหมด สี่ จุดครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นที่หนึ่งก็เสร็จแล้วครับผม แต่ชิ้นต่อมาก็ทำงานในลักษณะเดียวกันเลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ เพราะว่าตู้เชื่อมที่ผมใช้นะครับ มันเชื่อมง่ายมากเลย แล้วก็ไม่มีการเกิดการทะลุด้วยนะครับผม สำหรับตู้เชื่อมที่ผมใช้ก็จะเป็นแบบไม่ใช้แก๊สครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะงานที่ทำสีเสร็จแล้วนะครับผมก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อมาก็เป็นการติดตั้งนะครับ การติดตั้งก็ง่ายๆเลยครับ ผมก็จะติดทางหน้าบ้านนะครับผม วันนี้ก็อากาศก็มีฝนตกด้วย <laughs> ก็ติดกลางฝนเลยครับผม เพราะว่าเราต้องรีบขึ้นในวันนี้ครับ เพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะตกอีกหรือเปล่านะครับ ก็ขึ้นซะเลยครับ ไม่ต้องรอครับผม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นลักษณะธงที่ผมได้ทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้อินกับวินเทจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ